สวัสดีครับทุกคน วันนี้กุ๊กขี้เมาจะทำอาหารโชว์ทุกคน โดยใช้ผลิตภัณฑ์จากเกษตร ซึ่งจะมีสื่อมวลชนและอธิบดีส่งเสริมพัฒนาธุรกิจการค้า ที่จะมาชิมฝีมือของกุ๊กขี้เมา โดยชื่อโครงการ ดี บี ดี กรมพัฒนาธุรกิจการค้า จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้มาแบบแปลกๆนะเงียบๆไหม <laughs> วันนี้ก็มาออกงานนิดหน่อยนะครับผมงานของ ดี บี ดี เขาเรียกว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับเราก็จะสงบเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึง <laughs> นะวันนี้ก็มาทำอะไรโป้งวันนี้เรามาทำอะไรวะ เรามาโดนโดนแกงดูดิ ดูเขียงดิ <laughs> คุณเอาเขียงอะไรให้ผมทำเนี่ย <laughs> แล้ววันนี้มาทำอาหารโชว์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากเกษตรนะ คือเป็นเกษตรกรในบ้านเรานี่แหละ ก็จะมีพวกเนื้อพวกผักอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีพวกของแปรรูปต่างๆนะ จริงๆ ถ้าคลิปนี้ออก แสดงว่างานผ่านไปประมาณสักเดือนนึงแล้วมั้ง <laughs> ใช่ไหม เพราะว่าคิวคลิปนานนะเนี่ยวันนี้ก็ทำตัวข้าวผัดมันเนื้อนะ แล้วก็ พวกคาโมเล่เช้ามากตอนนี้ นี่กี่โมงครับโป เจ็ดโมงครึ่ง ไม่ใช่เวลาของเรา <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะพาชมงานนะว่าเกษตรกรบ้านเราตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ คือตอนนี้เขาเรียกว่ามัน disrupt กลายเป็นว่าเกษตรกรก็เข้ามาในวงการอีคอมเมิร์ซก็คือส่งกดสั่งในแอปผ่านเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะ ก็เดี๋ยวพาเดินดูงานแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นโชว์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน
เอ้า เกิดเหตุไม่คาดฝัน ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าทำไมเราถึงหยุด งั้นเราไปฟังกุ๊กขี้เมาพูดกันเลย
มา มาตั้งแต่แปดโมงเพิ่งรู้คิวว่าขึ้นสิบโมงครึ่ง <laughs> ในวันนี้เปื่อยมาก ใครมางานนี้เม้นหน่อยนะ ใครที่มางานนี้เม้นหน่อยนะ เฮ้ยแต่ว่าแบรนด์ดังมาเยอะนะ เห็นบอกอะไรอะเฟสเกตลาซาด้าฮะแมกเน็ตแมกเน็ตนี่ของแมคโครอะไรเงี้ยนี่คือแบรนด์ใหญ่ๆอย่างนั้นนะ งานใหญ่เหมือนกันนะ ยิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่ไหม ง่วงไหม <laughs> ไม่ใช่ทางนะครับงานเช้า เดี๋ยวรอดูขึ้นขึ้นเวทีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของงานเกษตรคอมเมิร์ซใช่
โทษไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่คือจะได้ออก YouTube ด้วยเหรอ
<laughs> ได้ออกยูทูบแล้วนี่นี่พี่เตยนี่คือ
เอาก่อนเลย เคยทำงาน
อยู่ Lazada
เออ แต่ว่าเราเคยร่วมงานกัน
อ่า เคยร่วมงานการสมัยที่อยู่ตืดตืดอ่าตืดหนึ่งแล้วก็
แอปพลิเคชันชื่อดังแห่งหนึ่ง
ใช่ก็ทำชิบหายว่าหมดนะครับบอกเลย
มึงเอาค่ะ
<laughs> มาวันนี้พาเดินเดินดูงานหน่อยนะหลังจากเสร็จถ่ายทำแล้วจริงๆกินยังอร่อยมีอะไรอร่อยมั่งหมดเลย
เก่งอ่ะ ยังยังไม่ได้กินเลย
มีอะไรอร่อยมั่ง
ครับนี่เป็นลูกชิ้นกุ้งที่ทำจากพืชครับ
ดีครับผม
เป็น plant-based ครับ
อ๋อ นี่มันทำจากทำจากพืช
plant-based ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วมันเป็นกุ้งได้ไงครับผมหมายถึงว่ากลิ่นรสยังไงครับ
ก็คือเรา เราใช้กลิ่นครับ เป็น natural flavor ครับ
อ๋อครับผม
แล้ววัตถุดิบหลักเราก็จะเป็นถั่วเหลืองถั่วลูกไก่ครับ
อ๋อถั่วลูกไก่
อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งครับ เป็นวัตถุดิบ
ถั่วลูกไก่นี่คือดีต่อฮอร์โมนเพศหญิงอะค่ะเพราะมีเอสโตรเจนสูง
อ้าวตายแล้วกูทีนี้
ลองชิมได้เลยครับ เอาไหมครับ
<laughs> อ่าลองดูนี่คือที่มาจากกุ้งนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่กุ้งที่มาจาก plant-based
แหมไม่ใช่
<laughs>
อันนี้ก็จะมีโปรตีนสูงอะครับ ให้โปรตีนประมาณสิบเจ็ดกรัม ไม่มีคอเลสเตอรอล
เฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ
อืมสนใจสนใจเอาไปทำที่ร้านอาหารปะคะ
อร่อยเลยอ่ะ ใช่นะครับ
สนใจเอาดิวไปทำที่ร้านอาหารปะคะ
โลนี่ขายเป็นยังไงเอ่ยมีเป็นโลเป็นอะไรไหมครับผม
ก็มีเป็นแบบ food service แล้วมีจะเป็นสองแบบครับ ก็คือเป็น retail pack ขายตามพวกซูเปอร์ทั่วไปนะครับในกลุ่มนี้คือเป็น
อ๋อครับ
food service เลยครับ ขายตามโรงแรมร้านอาหาร
อืม
อืม
คือบอกว่าต้องบอกต้องบอกว่าอย่างงี้ว่าเป็นแบบอาหารของแบบยุคสมัยใหม่เลยที่ไม่ต้องการที่จะเบียดเบียนเนื้อสัตว์นะ
ครับใช่ครับ
จะเป็นมังสวิรัติก็ทานได้ใช่ไหมครับสุดยอดเลยนี่ถ่ายป้ายไปหน่อยครับสั่งได้เลยใช่ไหมครับมีพวกไลน์องไลน์แอดหมดใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ทานได้เลยครับ มีครับผมใช่ครับ
จัดไปอร่อยมาก
ว้า
ของเราก็คนทานเจทานได้ทุกตัวครับ
เดี๋ยวหยิบอันนี้ไปอันนึง
เพราะไม่มีหอมไม่มีกระเทียมครับ
อืมมีหลากหลายอันนะมีกุ้งบดกุ้งอะไรด้วย
อืม
ทางเลือกใหม่นะครับไป อันนี้เป็นมะม่วงอบแห้งครับ ทำมี่เลยใช่ไหมครับผมนี่เลยมัสมั่นไก่ใส่กล้วยหอม
ค่ะ
ตัวนี้คือแบบทำส่งออกโดยเฉพาะเลยครับ
ก็ในประเทศด้วยค่ะ
อ๋อทำแปรรูปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับข้าวไม่ต้องก็ได้ครับโอ้นี่คือมัสมั่นนี่คือแบบแกะปุ๊บอุ่นกินได้เลยใช่ไหมครับ
ได้หมดค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ ไม่อุ่นก็ได้ค่ะเชฟ
อืมแต่คือทำจากกล้วย
เดี๋ยวค่ะ ลองทานเนื้อกล้วย ลูกค้าชอบเนื้อกล้วยมากเลย
อืมอร่อยอร่อยเลยอ่ะกระป๋องเท่าไหร่ครับ
กระป๋องละ หกสิบห้า บาท วันนี้มีโปรค่ะ ห้าแถมหนึ่ง
อืมคือกล้วยเนี่ย
มันต้อง ต้องการตัวแทน
texture เนี่ยมันเหมือนมันฝรั่งถ้าเกิดมันฝรั่งจริงใส่มันฝรั่งใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยก็คือใช้กล้วยของบ้านเรามาทำแทนเหมือนว่า
ค่ะ ใช่
texture เหมือนมันฝรั่งเลยมันมันหอมหอม
ค่ะ แต่มันจะเหนียวหนึบใช่ไหมเชฟเนาะ
ใช่ครับดีกว่าเยอะเลยก็ลองไปสั่งดูนะครับนี่นี่นี่สแกนได้เลยไหมครับ
สแกนได้เลยค่ะ
อ่าดูเพื่อนๆก็อยากกินก็สั่งเลยนะครับมีน้ำตาลด้วยมีน้ำผึ้งด้วยเอาเอาเอากินไหม
เออ
น้ำผึ้งมะนาวไหม
ไม่ยอมทำให้เชฟ
เดี๋ยวไม่ได้ครับผมอุดหนุนผมอยากกินน้ำผึ้งมะนาวเฮ้ยเมื่อกี้แบบว่าพี่เขาอธิบายปลาเค็มรวนนะอธิบายจนจนอยากให้อยากให้อยากให้เพื่อนๆได้ยินเลยในในลองอธิบายเลยครับ
ปลาเค็มรวนพร้อมทานนะคะเราสะดวกง่ายไม่ต้องทอดเองนะคะ
โอ้โห โอ้ รอเรือเป็นรอเรือ
เวลาที่เชฟนะคะ จะทำอาหารที่ร้านนะคะ สามารถที่จะรังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นคะน้าปลาเค็ม
อา
เมนู่ข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม
นี่ใช้ปลาอะไรปลาเค็มอะไรปลากุเลาหรืออินทรี
ปลาเค็มอินทรีอินทรีเกรดที่ดีที่สุดของท้องตลาด
อินทรี ว่า
หอมไม่เค็มเกิน เราได้รับการการันตีจากครัวคุณต๋อย Selected นะคะ แล้วก็ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คนะสินค้าพร้อมส่งออกนะคะ
อ๋อได้
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพร้อมที่จะให้ร้านอาหารนะคะ
อ่า
ไปรังสรรค์เป็นเมนูใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเชฟได้นะคะ
อ่า เฮ้ย
เชฟเป็นตัวแทนเอาไม่ใช่
ใครใครเก็บตังค่าชั่วโมงเขาหน่อยวะ <laughs> tie-in
<laughs> โอเค เอาไปให้ก่อนแล้วเดี๋ยว
แต่ว่าน่าสนใจมากเพราะว่าเวลาทำข้าวผัดปลาเค็มใช่ไหมคะน้าปลาเค็มจะได้ไม่ต้องมานั่งรวนปลาเค็มเองไงเดี๋ยวผมจะลองไปทำดูแล้วกัน
สุดยอดขอ
ได้ครับผม
contact นะคะคุณพี่
ขายเก่งสุดๆบอกเลย <laughs> มาครับโอ้โหนี่นี่ข้าวอะไรนะครับข้าวพิมายมันเป็นข้าวของจังหวัดไหนครับผม
นครราชสีมาค่ะ
แล้วมันมันดียังไงครับมันดีกว่าที่อื่นไงครับ
อ่า เป็นข้าวทุ่งสำริดนะคะซึ่งข้าวเนี่ย
ครับ
อ่า ใต้พื้นผิวดินนะคะ อ่า ที่อำเภอพิมายเนี่ยเป็นภูเขาเกลือนะคะ หอมมะลิชอบความเค็มนะคะก็จึงปลูกได้ดีแล้วข้าวจะนุ่มเหนียวหนึบ
อ๋อ
แล้วก็หุงขึ้นหม้อ แล้วข้าวหอมมะลินี่อร่อยเหนือกาลเวลา
อ๋อ
ปลูกตั้งแต่สมัยขอมโบราณนะคะขอม
อืม อ๋อนี่ปลูกตั้งแต่โบราณเลยยังไม่ได้ขายเลย
ใช่ค่ะ ข ขอมเนี่ยเขามาสร้างปราสาทหินพิมาย
กี่ปีแล้วเนี่ยครับ
มาปลูกข้าวที่นั่น แล้วก็ปลูกดั้งเดิมจน
อ๋อ
จนถึงปัจจุบันนี้ เราก็คงความหอมอร่อย
อ๋อครับ อ๋อ
เป็นสาม เป็นหลายพันปีก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อต้องชิมดูนะคะ <chuckles>
ต้ <laughs> องลองชิมดู มาครับผมจะดูนะหุงขึ้นหม้อจริงนะ
ใช่ค่ะ
คือเม็ดเป็นเม็ดสวยเลยนะ
ค่ะ เม็ดสวย
อ่าแล้วนี่คือบูธก็คือให้กินข้าวเปล่าๆ
ใช่ค่ะ ต้องให้กุ๊ก
เออน้ำน้ำปรุงน้ำปลาก็ไม่มีด้วยนะ โอ้โหนี่มาจากไหนนะ
พี่ไมค์ค่ะโคราช
มาจากโคราชเลยวันหลังพกน้ำปลาสักสักขวดก็ยังได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อน้ำปลาร้าตรงนั้นมาใส่
กินข้าวเปล่าๆโอ้โหตายอ๋อ
เอาตักอันนี้ด้วย
จะได้จะได้ดู texture ว่าเป็นข้าวเป็นยังไงใช่ไหม
อันนี้ด้วยเชฟ
อืม
ตักอันนี้เลย
คือรสมันจืดละตอนนี้จืดแน่ๆ
อ่าเคี้ยวไปนานๆ
ก็ยังจืดอยู่ <laughs> แต่ข้าวเนี่ยเป็นเม็ดร่วนแล้วก็เป็นตัวใครตัวมันอย่างเงี้ยคือสวยอย่างเงี้ยข้าวทำข้าวผัดก็ก็จะอร่อย
ค่ะ
อันนี้ข้าวเก่าข้าวกลางปีข้าวใหม่ครับ
ข้าวสิบเอ็ดเดือนค่ะ
อ๋อประมาณ
ค่ะ
ข้าวเก่าเนาะ
ข้าวค่ะ
ข้าวเก่าแต่ว่า
เก่าการใหม่
ต้องบอกว่าข้าวอย่างเงี้ยผมมาชอบกว่าข้าวใหม่ข้าวใหม่มันแฉะ
ใช่
อ่าตัวนี้จะดีกว่า
แล้วอันนี้เนี่ยเป็นอีกข้าวหนึ่งเป็น เป็นถุง เป็นเกรดถุงสีชมพูค่ะอันนี้
ถุงสีชมพูหมายความว่าดีกว่า
อันนี้เกรด ดีกว่าอันนี้
ดีกว่าดีกว่า
เมื่อกี้ถุงส้มจะนุ่ม
อ๋อ แล้วคุณจะอธิบายรสชาติไงให้แตกต่างกัน
อันนี้คัดพิเศษ
อือหือรสชาติเหมือนกันเลยเพราะข้าวเปล่าอะ แต่อันนี้ก็คือนุ่มนุ่มกว่าเมื่อกี้จะมีความกระด้างมากกว่า เดี๋ยวน่าผัดข้าวผัดแต่ตัวนี้กินเลยดีกว่า ไหนก็ลองมาสั่งดูสั่งสั่งได้ไหมปกติถ้าเป็นร้านอาหารเป็นอะไรก็สั่งได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะสั่งแล้วเรามาส่งเพราะเราเข้าแค่
มี contact ไหมครับไหน contact เอ่ย
อ่านี่ค่ะ
ก็ลองดู
เดี๋ยววันนี้จะฝากไปชิมเยอะไปหนึ่งถุงอย่างละถุง
แล้วก็นี่ สหกรณ์เกษตรพิมายเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาเอาได้ไหมพอดีว่าเดี๋ยวจะไปที่อื่นนี่กลับกี่โมง
ได้ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปด้วยกัน
ได้ครับได้ได้ครับได้ ก็เต็มอิ่มนะวันนี้ ง่วงนอนมากบอกเลยงานเช้าจะบอกว่าจริงๆมีอีกหลายร้านมากที่เป็นเกษตรกรนะเยอะไปหมดนะครับแล้วมีพวกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซด้วยเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเดินไม่หมดแล้วหิวข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่าก็เพื่อนๆก็ลองดูนะงานเขาก็นี่ดูเลยกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะเกษตรคอมเมิร์ซสุดยอดเลยไปแล้วครับง่วงนอนมาก